นี่สาระแหน่ <laughs> ไก่เคีย สาระแหน่กันเยอะมาก รดน้ำ มะพร้าว มะพร้าว ข้างล่างก็จะเป็นสาระแหน่ <laughs> นี่นะคะกำลังเกิดพอดีค่ะ แล้วเราก็มาดู เราก็มาดูอ่า ออกดอกแล้วต้นเล็กๆนะคะ ดอกเค อือหือดอกแคค่ะ ชอบ นี่ค่ะต้นเล็กๆออกดอกเป็นดอกแค แล้วก็มา นี่ก็เริ่มออกดอกแล้วนะคะ มีหนอนกินบ้างเลยออกดอก อ่าอันนี้ก็ออกลูก กำลังออกลูกนะคะเนี่ย กำลังปลูกนะคะ ต้นแรกที่เราปลูก พอได้น้ำแล้วก็ใบออกนะ อันนี้ก็ ต้น sugar cane ต้นอ้อย black sugar cane ล่ะ สีดำนะคะ ต้นอ้อย ก็ปลูก มะพร้าว อันนี้เอากิ่ง จากใกล้ๆบ้านนะคะเขาปลูกก็เลยเอามาใส่ เนี่ยออกลูกแล้ว แต่ ลูกยังไม่โตนะคะ ลูกยังไม่ แข็งแรงเพราะ กำลังเล็กค่ะ ต้นผงชูรส มันก็เหมือนกันค่ะต้นอ้อย มันเป็นอ้อยสีดำเหมือนกัน เอาสีขาว นี่นะคะ เออ นี่ จะเป็นแนวร่องยาง กำลังปลูกฝั่งนู้นนะคะ กำลังปลูก กำลังปลูก ต้นฝรั่ง ฝรั่งออก แล้วก็ต้นชมพู่ ต้นลำไย ต้นเซนทรัล ต้นเล้งอังกฤษ ปลูก เลมอน โอ้ โอ้โห โอ้โหเรามาเจอหนอนอือหือ แตบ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  เนี่ยค่ะหนอนมากิน โอ้ worm โอ้ my god โอ้ have this โอ้โอ้โอ้ have thorn โอ้ my god นี่นี่ โอ้โหหนอนตัวยังใหญ่ อือหือดูสิอือหือ worm อือหือ my god โอ้ have two โอ้มีตั้งสองตัวโอ้นะ โอ้โห มันกินอือหือ my god โอ้ my god อือหือ มีหนอนนะคะกิน นี่ อ่า maybe have one oh my god โอ้ have really อ่าหนอนนะคะนี่ หนอนบุ้งเนาะ did not good อืม อืม นี่ค่ะหนอนบุ้ง นี่ปลูกใหม่ลูกไรได้ ดิสกุดโอ้ เลมอน อืม ปลูกเรียงไปแถวแบบนี้นะ นี่ นี่ก็สูงแล้วนะ อืม อันนี้ต้นมะกอก แต่ไม่รู้อะไรกิน Don't know what it ต้นอะไร สวยนะคะ แต่ว่ามันมีหนอนกินตรงปลาย อืมน่าลืมลืมแล้วนี่นะมะละกอ papaya อืม orange ต้นส้มนะคะ Ginger ขิง ginger นะคะ Root inside it root นี่ไงรากมันนะคะแต่ได้กินหลายแล้วค่ะ เป็นอันเล็ก small ginger อืมไปแล้วเนาะนี่ไงจะได้กินกล้วยแล้วไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย